พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
และนี่เป็นงานซัมซุงรุ่นใหม่ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้าครับโอ้ขอบคุณที่ซัมซุงชวนเราที่นี่แล้วช่วงนี้
พี่จองกัน
อ่า
ขยับขยับเข้ามาใกล้ๆไมค์หน่อย
ขยับขยับเข้ามาข้างหน้านิดนึง
ครับ ครับขอบคุณที่ชวนที่นี่วันนี้ครับแล้วชอบซัมซุงรุ่นใหม่จริงๆฟีเจอร์เยอะมากแล้วอาจจะผมจริงๆรักมากครับโทรศัพท์นี้ครับ
ชอบฟีเจอร์ไหนของ เอ ไอ ที่สุดคะ
ผมชอบที่สุดคือ GalaxyAI ครับช่วยส่วนตัวจริงๆไม่ต้องห่วงครับหรือเหมือนคุยกับเพื่อนเลยได้ครับชอบมากครับ
พี่จองชอบ
พี่จองอ่ะพี่จองอ่ะ
พี่จองล่ะคะ
อ่าผมจริงๆรู้สึกชื่นใจที่บริษัทดีแบบนี้หรือสินค้าคุณภาพดีมาก รู้สึกกำลังชื่นใจมากครับ
ชอบฟังก์ชันไหนคะ ฟังก์ชัน
제일 좋아하는
ถ่าย
อ่า
피 처.
วิดีโอ
อ่าผมชอบซูมครับ
ชอบชู
กล้องดีขึ้นเยอะๆครับดีครับ
เวลาคัลแลนไปเที่ยวใช้ซัมซุงในฟังก์ชันไหนมากที่สุด
여행 하 러 가실 때 제일 많이 쓰는 피처.
อ๋อจริงๆใช่เยอะที่สุดว่ากล้องครับค่ะแต่บางครั้งจริงๆกล้องห่วงว่าบางครั้งชัดอะไรนะถ่ายรูปไม่ชัดอย่างนี้แต่อาจจะช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนี่ก็เร็วค่ะอาจจะเราจะลงรูปเยอะๆได้ใช่ไหม
ได้
อืมอ่ะฝากฝาก
ฝากแฟนๆ
제 마 지막
Galaxy
พี่จองก่อน
อ่าจริงๆบางคนเราจำได้นะว่าเจอบ่อยๆแล้วบางคนยังไม่ได้เจอแต่จริงๆที่ทุกคนขอบคุณที่เจอเราครับจริงๆมีความสุขมากครับขอบคุณครับ
อะไร อะไรล่ะครับ
วันนี้ใจฟูมากครับขอบคุณครับ
เออ
ถ้าถามถึง
ทีมเฮเบอรี่ที่เหมือนเปิดตัวตึกออกมา เปิดตัวตึก
เปิดตัว
원 래
รูปตึก
ตึก
건물 오프닝 하는 거 있잖 아요.
อ่าครับ
네, 그거에 대해서 소감이 어떠신지.
อ๋อ <laughs> เกี่ยวกับตึกใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
อ๋อเราช่วงนี้ตั้งใจมากๆทุกอย่างครับอ๋อไม่รู้ก็อันนี้อายมากครับ
บอกบอกได้เลยบอกได้เลยมีแพลน
อ่า
มีอะไร
ทำ
จะจะ
บ้างในนั้น
อะไรในนั้น
จะทำอะไรบ้าง
계 획이 어떤지랑
อ่าอาจจะชั้นหนึ่งจะมีเบเกอร์บ้านใช่ไหม
อ๋อ
โอเคแล้วอาจจะทุกคนจำเป็นอันนี้จะเป็นตึกออฟฟิศครับอาจารย์ใช่ครับ
จะเปิดเมื่อไหร่
อ๋อยังไม่รู้ครับแต่กำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวขอบคุณที่กำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ
ตื่น
อันนี้
ตื่นเต้นไหมคะกับมีตึก
매물 생 겼는데 소감이 어떠시 떨리시는지.
เอง
อ๋อ ตื่นเต้นมากครับผมอยากพนักงานทำงานที่ดีอ๋อ
ใช่
ดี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 
เตรียมเตรียมเตรียมรับสมัครพนักงานแล้วไหมคะ
아,이 제 직원 구하시고 막 그러시는 단계이신 건지.
ใช่ครับอ่า
อยากอยากอยากแบบอยากบอกอะไรแบบเผื่อใครอยากสมัคร
งาน
아, 이 게 관심이 가져주시는 분도 있을 것 같아서 팬들한테 한 말씀 부탁드릴게요.
อยาก
인사하고 싶으신
ได้ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ต้องพูดอะไรครับอ๋อครับ
อ๋อ
โอเค นอกนอกนอกจากผลงานที่
ครับ
YouTube แล้วธุรกิจแล้ว
อ่า
ในปีเนี้ยทั้งคัลแลนและพี่จองจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นไหม
유튜브랑 하고 사업 말고도 팬분들이 기대할 만한 활동들이 있을까요? 계획 있을까요?
อะไรนะ
유튜브하고 사업 말고도 팬분들이 좀 기대할 만한 다른 활동이 있으신지.
จะยังไม่มีอะไรพิเศษอื่นครับเพราะว่าถ้าทำอะไรหลายๆอย่างจะโฟกัส YouTube ไม่ได้ครับแล้วสำคัญที่สุดคือ YouTube ครับตอนนี้อยากโฟกัส YouTube
ตอนนี้รู้ไหมว่าไปเที่ยวกี่จังหวัด
지금 몇 지역 가 보 셨는지 아시나요?
ได้ค่ะ
โอ้เยอะมากแต่จำไม่ได้ครับ
ว่าห้าสิบว่าห้าสิบครับ
จริงเหรอเป็นแบบนี้เหรอ
อ๋อจริงๆจำไม่ได้
อ่า
อ๋อวันนี้จะดูดูทุกอย่างครับ
พี่พี่จองพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะ
ครับ
가족들 데리고 어디 어디 놀- 놀러 가보셨나요?
อ๋อวันนี้มาที่นี่แล้ววันนี้จะกลับโรงแรมด้วยครับ
อ่ะ
อ่า
ครับ
สุดท้ายให้น้องฝาก YouTube ว่าปีนี้ยังพาแฟนๆไปเที่ยวแบบใจ
ฝาก YouTube ค่ะ
아, 우리 유튜브 계획에 대해서 팬분들한테 마지막으로 한 말씀 부탁드릴게요.
เอ่อขอบคุณที่ติดตาม YouTube ครับแล้วสำคัญที่สุดของเราคือ YouTube ครับแล้วอยากให้ใจคุณด้วยกันใน YouTube ด้วยกันนะครับแล้วซัมซุงมีความสุขด้วย
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ่า
Say hi Say hi
ทำเลยค่ะ
พี่แอมพี่แอมพี่แอมหลบหน่อย
มากครับมาก
พี่แอมพี่แอมหลบหน่อยค่ะ
Take a photo, take a photo, please. Yes, okay, thank you.
โอเค
Oh, wow, oh, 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 yes, yes, okay, thank you.
อ่ะพี่จองสแลนฝั่งนี้ค่ะพี่จองค่ะพี่จองฝั่งนี้ด้วยค่ะค่ะหนึ่งสอง
ได้ได้
ได้
เออเออเออ
โอเค
그래서
ทั้งหมดทั้งมวล อ่ะพี่จองขั้นแรกหนึ่งสองสามพี่เจ้าพี่จองเอ้ยนี่โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับ